ความเชื่อที่เราถูกยัดข้อมูลมาจากสังคมจากโลกที่มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงนี่แหละค่ะ คือตัวที่บล็อก การใช้จิตเนรมิตของเรา เราเสพข่าวจากคนที่พูดให้เราฟังฝ่ายเดียว เราเชื่อคนอื่นแต่เราไม่เคยเชื่อตัวเอง เราเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวแต่เราไม่เคยเชื่อตัวเอง รู้ไหมในทางตรงกันข้าม จิตวิญญาณของเรา เกิดมาเพื่อที่จะ ให้เราเชื่อตัวเอง นี่คือเป้าแรก เป้าหมายที่คุณควรจะตระหนักรู้ นั่นก็คือการเชื่อตัวเอง หลายคน เราไม่เคยเชื่อตัวเอง มีปัญหาอะไรเราก็ไปปรึกษาเพื่อน แล้วเราก็เชื่อเพื่อน แต่คำตอบที่ได้มันไม่ใช่ความจริง เพราะคำตอบที่ได้นะมันเป็นประสบการณ์ของเพื่อน เขาจะตอบตามประสบการณ์ของเขา ซึ่ง ไม่ใช่ประสบการณ์เรา ความเชื่อแรกที่คุณควรจะเชื่อคือเชื่อตัวเอง ความรู้สึกข้างในคือสิ่งที่แท้จริงที่สุด คือสิ่งที่เป็นจริงที่สุด ความรู้สึกเราจะโกหกเราได้ยังไง แต่เราไม่เชื่อความรู้สึกตัวเอง เพราะเราให้สมองของเรา ตัวตนเก่าของเราใหญ่กว่าหัวใจเรา เต็มไปด้วยความกลัว ความทรงจำเก่าหรือตัวตนเก่านี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่กีดขวางการดลบันดาลความสำเร็จของเรา